การศึกษาเพื่อทรงเตรียมพระองค์สู่พระมหากษัตริย์นักพัฒนาแห่งสยาม ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระราชดำรัสความตอนหนึ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ที่ทรงแสดงถึงความตั้งมั่นในพระราชหฤทัยที่จะทรงศึกษาให้สำเร็จโดยเร็ว เพื่อจะได้กลับมาดูแลราษฎรและพัฒนาชาติบ้านเมืองของพระองค์ ข้าพเจ้าจะต้องกลับไปเรียนต่อ ข้าพเจ้ามาอยู่เมืองไทยสองเดือนแล้ว แต่รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก เพราะข้าพเจ้ายินดีที่ได้มาอยู่บ้านเกิดเมืองนอน ข้าพเจ้าขอขอบใจรัฐบาลและราษฎร ที่ต้อนรับข้าพเจ้าอย่างดีเช่นนี้ ข้าพเจ้าจะตั้งใจไปเรียนต่อจนสำเร็จ เพื่อจะได้มาสนองพระคุณชาติที่รักของข้าพเจ้า หลังจากที่พระองค์ทรงศึกษาจบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเอกอนูเวล เมืองโลซานแล้ว ระหว่างโรงเรียนปิดภาคฤดูร้อน สมเด็จพระบรมราชชนนีได้ทรงโปรดให้พระอาจารย์จากเมืองไทย ถวายความรู้ทางอักษรไทย ภาษาไทย ความรู้ทางศาสนา ประวัติศาสตร์ไทย ศิลปวัฒนธรรม ตามที่เหมาะสมกับกาลสมัยและพระชนมายุ ซึ่งพระองค์ทรงศึกษาด้วยความตั้งพระราชหฤทัยและสนพระราชหฤทัยอย่างยิ่ง ทรงเลือกศึกษาวิชานิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยโลซานในระดับอุดมศึกษา พร้อมกับทรงศึกษาวิชาการปกครองและเศรษฐศาสตร์ เพื่อเตรียมพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนนีทรงพระวินิจฉัยว่าทรงต้องกับพระอุปนิสัยของพระโอรส เหมาะสมที่ทรงศึกษากฎหมายนี้ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงเล่าถึงความเหมาะสมที่ทรงศึกษาวิชากฎหมายไว้ว่า รัชกาลที่แปด เป็นคนพูดเก่ง เห็นเงียบๆแต่ตรงข้าม เมื่อถึงเวลาที่ต้องพูดก็มีเหตุผล เป็นคนที่พูดเก่ง แต่บทเวลาเงียบก็เงียบมาก ท่านก็เห็นว่าเหมาะดีสำหรับเรียนกฎหมาย เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง รัฐบาลได้กราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนิวัตพระนคร เพื่อที่ประชาชนจะได้มีขวัญและกำลังใจภายหลังที่ต้องตกอยู่ในภาวะสงครามนานถึงสามปี จากบันทึกความทรงจำของหม่อมราชวงศ์สุมนชาติสวัสดิกุล ได้บันทึกความทรงจำต่อเหตุการณ์ในครั้งนั้นไว้ว่า วันนี้รู้สึกว่าเป็นวันแรกในระยะนับด้วยสิบปี คือคนในเมืองนี้มีหัวใจร่วมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว